สวัสดีครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมนะครับเป็น Realme นะครับเครื่องนี้ลูกค้าบอกตกน้ำมานะครับ อาการตอนนี้มันเปิดไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวก็มาแก้ไขอาการกันเลยนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนแกะเครื่องนะครับก็ผมทำการแกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับผมสังเกตว่ามีน้ำอยู่ตรงก้นชาร์จนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องแกะบอร์ดออกมาดูนะครับ แล้วก็ตัวแพชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากที่เรานะครับ ทำการล้างเครื่องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ มา ทำการเช็คกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่อง test กันเลยนะครับว่าใช้งาน ได้เครื่องเปิดติดหรือไม่นะครับหลังจากที่เราทำการล้างตัวเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ทำการหาตัวช็อตนะครับแล้วก็ทำการซ่อมแล้วเรียบร้อยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาประกอบกันเลยนะครับ โอเค เปิดเครื่องเลยครับ ตัวนี้นะครับเปิดไม่ติดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับบางทีอาจจะเป็นพวก ตัว หน้าสัมผัสของ ปุ่ม power นะครับ มันไม่ถึงกันนะครับโอเคเปิดติดแล้วครับ ก็ตัวนี้นะครับหน้าสัมผัสตัว ตาไก่ข้างล่างนะครับมันไม่ถึงกันนะครับก็ทำให้เปิดเครื่องไม่ติดได้ครับ คือผมไม่ได้ขันน็อตประกอบทีนะครับผมประกอบเพื่อเช็ค เครื่องเฉยๆนะครับตอนนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเทสหน้าจอครับ ก็เครื่องนี้นะครับ ตกน้ำมานะครับค่อนข้างเยอะนะครับน้ำ ก็ผมดูแล้วนะครับ ท่าทางนะครับดูเหมือน จอจะเสียแล้วนะครับแต่การใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเช็ค การชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับดูค่ากระแสแป๊บหนึ่งครับ โอเค ชาร์จเข้าครับ ตอนนี้ค่ากระแสชาร์จเข้าปกตินะครับเดี๋ยว ให้ทุกท่านดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำการปิดเครื่อง ตรงนี้มันไม่ถึงกันเหมือนเดิมที่บอกไว้ ต้องกด หน้าจอลงไป โอเค นี่นะครับ เสียบสายชาร์จนะครับ test เลยนะครับ ถ้าปกติมันจะขึ้นชาร์จเลยนะครับ นี่ครับชาร์จเข้าแล้วครับ ได้ยินเสียงไหมครับโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูค่ากระแสนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิป อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่ากระแสกันนะครับ ก็เป็นช่องแรกนะครับช่องซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเสียบสายเลยนะครับเสียบสายชาร์จนะครับ 1 2 3เข้าไปแล้วครับ โอเค กระแสนะครับขึ้นอยู่ที่ 1.0 นะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าชาร์จเข้าปกตินะครับ ก็โอเคผมก็เสนอลูกค้าเลยนะครับทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ แต่ว่าตอนนี้คือเครื่องที่ตกน้ำนี่ครับ มีปัญหา ตามมาคือจอเสียนะครับก็ต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนจออีกรอบหนึ่ง โอเคครับทำเป็นวิทยาทานนะครับก็สำหรับท่านไหนสนใจจะซ่อม จะปลดล็อกรายเดือนนะครับก็ทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับเรารับซ่อมรับปลดล็อกรายเดือนทุกรุ่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ